สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะอ่าวันนี้ก็จะยกตัวอย่างสูตรเด่นล่างอีกหนึ่งสูตรนะคะแอดก็จะเน้นหลักหน่วยล่างนะคะ อ่าแอดเรียกว่าสูตรมั่นใจมาจริงนะคะที่เห็นกากบาทตรงนี้นะคะถูกแล้วค่ะมันก็คือมันไม่เข้านะคะที่แอดทำย้อนขึ้นไปดูว่าเออมันไม่เข้าแต่มันดันมาเข้าตรงอ่า หลังจากประมาณต้นปีลงมานะคะ แรกๆนะคะของต้นปีประมาณสองงวดสามงวดมันไม่เข้าเลยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะมันก็เข้าดีมาตลอดแอดก็เลยยกตัวอย่างสูตรนี้มาให้ดูนะคะก่อนที่เราจะไปดูสูตรนี้ว่ามันเป็นยังไงงั้นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะต้องเตือนทุกครั้งนะคะ คำเตือนนะคะสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นจากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ นี่นะคะสูตรของเราที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือหลักพันนะคะบวกสิบบนนะคะแล้วก็บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะคะบวกกับสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งสิบแล้วก็สิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งแล้วก็สิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะแล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ ห้าคงที่นะคะได้ตัวไหนก็จะได้ บวกเพิ่มสองแล้วก็หนึ่งก็จะได้สามตัวนะคะสูตร อ่าอาจจะยาวหน่อยแต่ว่าผลลัพธ์ของเรามีแค่สามตัวนะคะ อ่านี่ วันที่สามสิบธันวาคมหกสี่นะคะอันนี้ก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะคะหกสี่นี้นะคะก็ ยกตัวอย่างมานะคะก็บวกกันได้ที่สามสิบเก้าก็ได้เก้าหนึ่งสองแต่ ล่างนะคะออกสามหกมันก็ไม่เข้านะคะนี่ได้แปดศูนย์หนึ่งออกมาเก้าสองก็ไม่เข้าอีกนะคะไม่เข้าต่อกันสี่งวดเลยนะคะอันนี้ก็คือห้าเจ็ดเนี่ยก็ไม่เข้าแล้วมาเริ่มที่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้านะคะสูตรของเราก็คือใช้แปดบวกเก้าบวกหก สองครั้งบวกสี่แล้วก็แปด สองครั้งบวกหนึ่งบวกเก้าแล้วก็บวกห้าคงที่บวกกันได้มาห้าสิบสี่เราใช้สี่ตั้งสี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะแล้วก็อ่ะล่างเนี่ยออกที่ศูนย์เจ็ดนี่เริ่มมาเข้าแล้วนะคะก็คือ เข้าที่ หลักหน่วยล่างนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคมเข้าเป็นงวดแรกของต้นปีนะคะต้นปีก็คืออันนี้เข้าเป็นงวดแรกนะคะต่อไป อ่านำหนึ่งบวกศูนย์บวกสอง สองครั้งบวกสามอีกสามอ่าสี่ครั้งนะคะบวกเก้าแล้วก็บวกห้าคงที่ได้สามสิบเอ็ดก็เอาหนึ่งตั้งนะคะ หนึ่งตั้งบวกสอง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ก็ได้หนึ่ง สาม สี่ สามตัวนะคะล่างออกศูนย์สามวันที่สิบหกมีนาคมล่างออกศูนย์สามนี่ก็เข้ามาที่หลักหน่วยล่างเห็นไหมแอดก็เลยบอกว่าให้เน้นหลักหน่วยล่างนะคะส่วนมากนะคะ นี่อันนี้ก็เข้าไปหนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปค่ะนำเจ็ดบวกหกบวกสาม สองครั้งบวกสี่บวกแปด สี่ครั้งบวกห้าคงที่ได้หกสิบนะคะเอาแค่เลขศูนย์มาตั้งศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะก็ได้ศูนย์ สอง สามล่างออกหนึ่ง ศูนย์นะคะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านี่ก็เข้าหลักหน่วยล่างอีกเหมือนเดิมนะคะนี่ หลักหน่วยล่างอีกแล้วนะคะ สามตัวเข้าหนึ่งตัวนะคะ หนึ่งถึงสองตัวนะคะ อ่ะ นี่นะคะนำศูนย์บวกหนึ่งบวกเจ็ด สองครั้งบวกสามบวกแล้วก็บวกเก้า สองครั้งบวกเจ็ด สองครั้งบวกห้าคงที่บวกกันได้ห้าสิบห้าก็เอาห้าตั้งห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ก็ ห้าเจ็ดแปดล่างออกห้าแปดเห็นไหมคะ ห้าแปดนี่เข้าทั้งหลักสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างอันนี้เข้าสองเด้งเลยนะคะในงวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้านะคะ นี่ต่อไปค่ะนำห้าบวกหนึ่งบวกแปด สองครั้งบวกห้าแล้วก็บวกแปด สองครั้งบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกห้าคงที่บวกกันได้สี่สิบเก้าก็เอาเก้าตั้งนะคะเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดเอาแค่เลขหนึ่งตัดเลขหน้าทิ้งนะคะแล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งได้สองก็จะได้เก้าหนึ่งสองอ่าล่างออกที่ศูนย์เก้าในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้านะคะนี่ อ่ะมาที่หลักหน่วยล่างอีกแล้วเห็นไหมคะ ถ้าฟุกก็มาสองตัวนะคะแต่เราเน้นที่หลักหน่วยล่างไว้ก่อนนะคะ ไม่ปักหลักอ่ะไม่ปักหลักนะส่วนนี้ไม่ปักหลักแต่ว่าเราแค่เน้นนะคะ อ่ะ ต่อไปคือนำแปดบวกสี่บวกเจ็ด สามครั้งบวกหนึ่ง สองครั้งบวกสี่บวกสองแล้วก็บวกห้าคงที่บวกกันได้สี่สิบหก สี่สิบหกเอาหกตั้งหกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าได้หกแปดเก้าแล้วก็วันที่หนึ่งอ่าสิบหกพฤษภาคมหกห้านะคะออกมาที่ศูนย์หกนี่เข้าหลักหน่วยล่างอีกเห็นไหมคะ มาที่หลักหน่วยล่างอีกแล้วนะคะ ต่อไปเห็นไหมคะตั้งแต่ต้นปีมันหลุดใช่ไหมเนี่ยมันเข้าแอดก็เลย นำมาฝากนะคะสูตรนี้ต่อไปค่ะนำห้าบวกหนึ่งบวกสอง สองครั้งบวกสี่นะคะบวกสาม สองครั้งบวกสี่บวกสามบวกห้าบวกกันได้ที่สามสิบห้าเอาห้าตั้งห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดก็ได้ห้าเจ็ดแปดในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี้นะคะผลออกที่ศูนย์สองอันนี้หลุดนะคะ อ่าหลุดไม่เป็นไรนะคะแอดก็ยังทำสูตรนี้ต่อนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเก้าบวกเก้านะคะแล้วก็บวกแปด สองครั้งบวกหนึ่งบวกเจ็ด สองครั้งบวกหนึ่งแล้วก็บวกห้า สองครั้งนะคะบวกกันได้หกสิบก็หกบวกอ่ะก็เอาแค่ศูนย์นะคะศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะก็จะเป็นศูนย์ สอง สาม วันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าล่างออกเก้า สองนี่ก็มาหลักหน่วยล่างนะคะ นี่เข้าหลักหน่วยล่างอีกแล้วนะคะ นี่ หนึ่งเด้งอ่ะต่อไปค่ะนำหนึ่งบวกกับศูนย์นะคะแล้วก็บวกห้า สองครั้งบวกสี่บวกแปด สองครั้งบวกสองบวกศูนย์แล้วก็ห้าคงที่บวกกันแล้วได้สี่สิบแปดนะคะก็เอาแปดตั้งแปดบวกสองได้สิบก็เอาแค่เลขศูนย์ตัวด้านหลังนะคะแล้วก็บวกเพิ่มไปที่เลขอ่าบวกหนึ่งนะคะก็จะเป็น หนึ่งนะคะก็จะเป็นแปดศูนย์หนึ่ง วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านี้นะคะออกที่หกหนึ่งล่างนะคะหนึ่ง มาที่หน่วยล่างนะคะทุกคนเราเน้นสูตรนี้ไปที่หน่วยล่างเลยนะคะ ต่อไป นำหนึ่งบวกกันสองครั้งบวกสอง สองครั้งบวกแปดแล้วก็บวกสี่ สองครั้งแล้วก็บวกศูนย์บวกสี่บวกห้าคงที่บวกกันได้ได้สามสิบเอ็ดนะคะนำหนึ่งมาตั้งนะคะหนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ก็จะได้ชุดเลขหนึ่ง สาม สี่นะคะวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้านะคะล่างออกห้าสาม ห้าสาม หลักหน่วยล่าง แอดว่าสูตรนี้น่าจะไปที่หลักหน่วยล่างเลยนะคะ เอาสูตรนี้ไปหลักหน่วยล่างเลยแอดว่า อ่าต่อไปค่ะศูนย์บวกศูนย์นะคะแล้วก็บวกหนึ่ง สองครั้งบวกห้าบวกสาม สองครั้งบวกเจ็ดบวกหกบวกห้าคงที่บวกกันได้สามสิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นหนึ่ง สาม สี่นะคะตามสูตรแล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าล่างออก ล่างออกหนึ่ง สี่นะคะหนึ่ง สี่อันนี้ มีฟุกอีกแล้ว สองตัวสามตัวมาสองตัวนี่ก็ถือแบบว่า สูตรนี้ดีมากเลยนะคะ สูตรนี้ปังมากๆเลยนะคะเข้าหนึ่ง สี่ค่ะสามตัวเข้าสองตัวนี้ก็ถือว่าสูตรนี้เก่งมากๆนะคะอ่ะ งวดถัดไปนะคะนำหกบวกเก้าบวกแปด สองครั้งบวกเก้าบวกหก สองครั้งบวกสี่แล้วก็บวกแปดบวกห้าคงที่บวกกันแล้วได้หกสิบเก้านำเก้าตั้งบวกเพิ่มสองบวกเพิ่มหนึ่งได้เก้า หนึ่ง สองวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าล่างออกสี่ สองมาที่หลักหน่วยล่าง อืมเนี่ยหน่วยล่างอีกแล้วต่อไปค่ะนำหนึ่งบวกกับแปดนำแล้วก็บวกสอง สองครั้งบวกเจ็ดบวกศูนย์นะคะบวกแปดบวกเจ็ดแล้วก็ห้าคงที่บวกกันแล้วได้ที่สี่สิบนำศูนย์ตั้งศูนย์บวกสองแล้วก็สองบวกหนึ่งได้สามเป็นศูนย์ สอง สามวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี้นะคะล่างออกที่แปด สาม นี่หน่วยล่าง อืมหลักสิบล่างถ้ามาหลักสิบล่างก็คือมาสองตัวเนาะ เนี่ยถ้าเข้าหลักสิบล่างด้วยก็คือมาสองเด้ง อ่ะ ต่อไปค่ะนำเก้าบวกสามบวกเจ็ด สองครั้งบวกสองบวกเก้า สองครั้งบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกห้าคงที่บวกกันแล้วได้ห้าสิบสอง ห้าสิบสองก็คือเอาสองตั้งสอง สี่ ห้าในงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้า ล่างออกเจ็ด ห้า อืมจริงด้วยค่ะ อันนี้ก็เข้ามาที่หน่วยล่างอีกแล้วนะคะ อ่าเข้าหน่วยล่างหนึ่งเด้งนะคะวันที่สิบหกกันยายนอ่าต่อไปค่ะนำสามบวกศูนย์บวกเก้า สองครั้งบวกเจ็ดบวกสี่ สองครั้งบวกสาม สองครั้งบวกห้าคงที่บวกกันแล้วได้ที่สี่สิบเจ็ดก็ได้เจ็ดนะคะเก้าแล้วก็เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ได้เจ็ดเก้าศูนย์ วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ก็ออกที่ห้า ห้าศูนย์นะคะล่างห้าศูนย์นี่ อืม แต่ถ้าเข้าสองตัวก็คือฟุกนะคะ <laughs> ถ้ามันมาหลักสิบ สิบ สิบ สิบล่างด้วยเนาะมันก็คือฟุกมันก็จะเข้าสองเด้งไปเลยเพราะว่า เหมือนเรา น่าจะเป็นสูตรปักหลักล่างได้เลยนะเนี่ยเพราะว่ามันเข้า ล่างหน่วยล่างมาตลอดนะคะ ต่อไปค่ะนำสี่บวกหกบวกสอง สองครั้งบวกศูนย์บวกเก้า สองครั้งบวกเจ็ดบวกเก้าบวกห้าคงที่บวกกันแล้วได้ห้าสิบสามก็จะเป็นห้าเอาโทษทีค่ะสามห้าหกนะคะวันที่สิบหกตุลาคมหกห้า ออกมาที่หนึ่งห้าเนี่ยก็เข้าหลักหน่วยล่างอีกแล้วนี่ สูตรนี้แหละที่เราจะนำไปใช้จริงในงวดถัดไปแอดว่านะ ต้องได้ใช้แน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะ นำสามบวกศูนย์บวกหนึ่ง สองครั้งบวกห้าบวกสาม สองครั้งบวกศูนย์บวกเก้าบวกห้านะคะได้ที่สามสิบ ก็เอาแค่ศูนย์ ศูนย์ สอง สามวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าออกเจ็ดศูนย์ ล่างออกเจ็ดศูนย์ นี่นะคะ ล่างออกเจ็ดศูนย์หนึ่งเด้งนะคะต่อไปนำสามบวกศูนย์บวกเจ็ด สองครั้งบวกสองบวกสาม สองครั้งแล้วก็บวกสี่บวกสองบวกห้าคงที่บวกกันแล้วได้สามสิบหกก็จะเป็นหกแปดเก้านะคะวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกห้าได้หกสี่ หกสี่อ่ะอันนี้พลิกนะคะมาที่หลักสิบ เขียนไว้อันนี้สิบล่าง อ่ะอันนี้มาหลักสิบ นะ อันนี้มาหลักสิบล่างซะงั้นเลย นะ <laughs> อ่ะอย่างน้อยมันก็มาหลักหน่วยล่างเยอะอ่ะ ต่อไปนะคะนำหนึ่งบวกแปดบวกเจ็ดบวกเจ็ด สองครั้งบวกสองบวกสาม สองครั้งบวกห้าบวกเจ็ดแล้วก็ห้าคงที่บวกกันแล้วได้สามสิบแปดก็ได้แปดนะคะแปดบวกเพิ่มสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกเพิ่มหนึ่งได้หนึ่งได้แปดศูนย์หนึ่งวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้าที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดนี้เองนะคะผลล่างออกที่ศูนย์แปดทุกคนเห็นอะไรไหมคะ สูตรของเราเข้าทั้งหลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างเลยนะคะปังมากใน แค่สามตัวมาสองตัวอ้าว งวดถัดไปเอาสูตรนี้แหละเป็นสูตรเด่นเลยเนาะ อ่าตามตามชื่อนะคะมั่นใจมาจริงเนาะ มั่นใจมาจริง อ่ะ อันนี้เข้าทั้งสองตัวเลยนะคะต่อไปนะคะงวดที่เรารอคอยคืองวดวันที่สิบหกธันวาคมหกห้านำห้าบวกกับศูนย์บวกหนึ่ง สองครั้งบวกเจ็ดบวกแปด สองครั้งนะคะบวกศูนย์บวกสองแล้วก็ห้าคงที่บวกกันแล้วได้ที่สามสิบเจ็ดก็เอาเจ็ดตั้งบวกกับสองคงคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบก็เอา แค่เลขสูตรมาก็จะได้เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ อ่ะ มันน่าจะไปที่หลักหน่วยละหน่วยล่างไหมหรือว่าจะเข้าสองตัวหรือจะไปหลักสิบแต่ถ้าเข้าสองตัวมันมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเขียนไว้เนาะ เขียนไว้เฉยๆเดี๋ยวเราลบได้เพราะเราใช้ดินสอนะคะ เจ็ด เก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นี่นะคะถ้ามาสองตัวแต่ถ้ามาหนึ่งตัวแอดเอาไปที่หลักหน่วยเลยแล้วกัน x เจ็ด นะคะหาหลักสิบมาใส่ x เจ็ด x เก้า แล้วก็ x ศูนย์นะคะ นี่เห็นไหม นี่นะ แต่ถ้ามาหลักสิบก็เปลี่ยนเป็น เจ็ด x เก้า x ศูนย์ x แต่มันมาหลักหน่วยล่างเยอะเนี่ยมันก็ยังกลับเข้ามาหน่วยล่างเนี่ยแต่มันฟุกมาที่หลักสิบด้วยนะคะงวดหน้าอาจจะเป็นนี่นะ แอดก็ชอบไปทางเลขศูนย์นะคะมันจะมาอีกไหมเลขศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เก้าหรอศูนย์สี่มันมาแล้วนะ เนาะ อ่ะเนี่ย เป็นไงคะสูตรนี้ อ่ะใครอยากได้สูตรก็แคปได้เลยนะคะ แอดฝากสูตรนี้ไว้ด้วย อ่าว่างวดถัดไปเราจะ หาตัวชนได้ไหมเราจะได้ตัวที่มันไปเข้าล่างอีกไหมนะคะอืมแต่ว่าสูตรนี้นี่แอดน่าจะนำสูตรนี้ไปใช้ด้วยนะคะ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของแอดไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ